เป็นอีกครั้งครับที่ชาวหงส์แดงต้องกล่าวคำอำลา ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลุยส์ ดิอาซทุ่มเททำเพื่อทีม จากนี้เขาจะก้าวไปบนเส้นทางใหม่ของตัวเองสรรสร้างตำนานบทใหม่ที่บาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าจะรู้สึกใจหาย แต่แฟนบอลทุกคนก็ซาบซึ้ง และภาคภูมิใจกับสิ่งที่นายมอบให้กับลิเวอร์พูลตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ขอบคุณทุกความทุ่มเท ขอให้นายโชคดีหลุยส์ ดิอาซก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับรหัสสั้นๆใจแชร์ซับให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับและสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยและขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเพื่อปกป้องประเทศไทยของเราครับดิอาซย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนปี 2022 ครับนับตั้งแต่วันแรกที่มาเหยียบแอนฟิลด์ไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่ทุ่มเท 100% ให้กับสโมสรเพราะชีวิตเขาเป็นแบบนั้นเสมอมาถ้าไม่ทุ่มเทเพื่อดิ้นรนมันอาจจะโดนความยากจนนั้นกลืนกินได้ดิอาซเกิดที่บารัสกาสครับเป็นเมืองเล็กๆแถบชนบทของประเทศโคลัมเบียที่นั่นห่างไกลความเจริญมีแต่ความยากจนรายล้อมเขาเป็นกลุ่มชนวายูชนชาวพื้นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในโคลัมเบียเป็นกลุ่มคนที่ต้องเผชิญกับปัญหาขาดแคลนอาหารน้ำและสาธารณูปโภคพื้นฐานทำให้ชีวิตวัยเด็กของเขามีแต่ความดิ้นรนเดิมพันในแต่ละวันคือความอยู่รอดของชีวิตเด็กน้อยที่ควรจะมีอาหารได้กินอิ่มท้องมีเสื้อผ้าดีๆสวมใส่จนอายุ 18 ปีดิอาซก็มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ถึง 10 กิโลด้วยซ้ำมันก็เหมือนกับนักฟุตบอลชื่อดังหลายๆคนครับที่เคยต้องเจอกับความยากจนเป็นเหมือนสูตรของความสำเร็จถ้าต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นตัวเลือกเดียวที่เขาพอจะทำได้นั่นคือฟุตบอลนี่คือสิ่งที่จะฉุดเขาและครอบครัวให้พ้นจากความทุกข์เขาเล่นฟุตบอลในทีมเยาวชนของแอตเลติโกจูเนียร์ที่เป็นทีมท้องถิ่นครับแต่โชคชะตาพาเขามาถึงจุดหนึ่งในปี 2015 เขาได้ร่วมเล่นในรายการโคปาอเมริกาเดอปูเอโบอีดิเคนัสที่เป็นรายการของชนพื้นเมืองผู้ผลักดันรายการนี้ให้เกิดขึ้นคือตำนานของโคลัมเบียอย่างคาร์ลอส วันเดอรามาและเขาได้เห็นดิอาซในรายการนั้นเขาได้กลายเป็นนักเตะอาชีพอย่างที่ฝันกับสโมสรบารันกิยาซึ่งเป็นสโมสรลูกของสังกัดเดิมแอตเลติโกจูเนียร์แต่มันก็ยากลำบากครับเพราะเขามีสภาวะขาดสารอาหารทีมจำเป็นต้องจัดโปรแกรมโภชนาการพิเศษเพื่อให้ร่างกายเขานั้นสมบูรณ์ขึ้นและมีพละกำลังพอที่จะเป็นนักกีฬาเขาเล่นในลีกรองกับบารันกิยาอยู่ปีครึ่งก็ถูกยกระดับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแอตเลติโกจูเนียร์ในครึ่งฤดูกาลหลังของปี 2017 เขาได้ลงเล่นในเกมลีกถึง 12 นัดแม้จะยิงไม่ได้เลยแต่ฟอร์มเขาก็เข้าตาโค้ชกลายเป็นตัวหลักในปี 2018 เขาได้ลงเล่นไป 59 นัดยิงไป 16 ประตูในทุกรายการนั่นทำให้เขาถูกทีมจากยุโรปจับตามองในปี 2019 เขาก็ถูก FC ปอร์โตในโปรตุเกสเข้ามาทาบทามไปการไปปอร์โตคือก้าวสำคัญของชีวิตนักเตะในภูมิภาคอื่นต่างฝันจะมาเล่นในลีกของยุโรปกันทั้งนั้นเพราะมันหมายถึงความก้าวหน้าและเม็ดเงินที่มหาศาลเขาแทบไม่ต้องปรับตัวและทำผลงานได้ดีเขาเป็นตัวรุกที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์และเขาทำประตูได้ในจังหวะที่หลากหลายลากตัดเลื้อยเข้าในแล้วก็ซัดหรือจะจ่ายทะลุช่องให้เพื่อนเขาก็ทำได้จนมีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ลีกของปอร์โตจนกระทั่งเดือนมกราคมปี 2022 ตอนนั้นลิเวอร์พูลต้องเสียนักเตะตัวหลักอย่างซาดิโอมาเน่และโมฮาเหม็ดซาลาห์ไปเล่นในรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้เจอร์เกนคล็อปจำเป็นต้องหานักเตะใหม่เข้ามา อย่างน้อยๆก็เป็นกำลังสำรองของทั้งสองคนได้ในอนาคต เป้าหมายจึงกลายเป็นดิอาซที่ฟอร์มกำลังดีทำให้ลิเวอร์พูลซื้อเขาเข้ามาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคม ค่าตัวสูงถึง 45 ล้านยูโร ครึ่งฤดูกาลนั้นเขาลงสนามไป 26 นัดในทุกรายการยิงได้ 6 ประตู หลังจบฤดูกาลนั้นมาเน่ก็ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นทำให้ดิอาซก็ควรจะได้รับโอกาสในการลงเล่นมากขึ้น แต่แทนที่จะเป็นแบบนั้นเขากลับดวงแตกครับ มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าต้องพักตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม หลังจากนั้นยังบาดเจ็บซ้ำตอนฟื้นฟูอีกก็ต้องพักเพิ่มขึ้นไปอีกพลาดการลงสนามไปหลายนัด และทำให้ได้เล่นเพียงแค่ 21 เกม ยิงได้ 5 ประตูในทุกรายการเท่านั้น เมื่อหายเจ็บกลับมาดิอาซก็มีความสำคัญกับทีมมากยิ่งขึ้น เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมและกำลังไต่ระดับขึ้นสูงในอาชีพ แต่แล้วก็ต้องเจออุปสรรคเข้าอีกครั้งครับ เมื่อพ่อแม่ของเขาโดนลักพาตัวไปในช่วงเดือนตุลาคมปี 2023 มันเป็นเรื่องที่สร้างความตกใจให้กับคนในวงการฟุตบอล และสร้างความสะเทือนขวัญแก่ทุกคนที่ได้รับทราบข่าว มันไม่ใช่แค่ตัวนักเตะและครอบครัวของเขาครับที่ได้รับผลกระทบ แต่แฟนบอลก็เป็นห่วงครอบครัวของดิอาซไปด้วย เพื่อนร่วมทีมโค้ชทุกคนอยู่เคียงข้างเขาและครอบครัว มันทำให้เห็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความเป็นมากกว่าสโมสร เหตุการณ์วันนั้นคือพ่อแม่ของดิอาซเข้าไปในปั๊มน้ำมัน ตอนนั้นมีชายติดอาวุธ 2 คน ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา และลักพาตัวทั้งสองคนไป ข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มันกลายเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลพยายามช่วยเหลือเต็มที่ ไม่นานครับ แม่เขาก็ถูกปล่อยตัวออกมา แต่พ่อยังถูกคุมตัวไว้ ทุกคนเป็นห่วงมาก เพราะไม่มีใครรู้ชะตากรรมของเขาเลย แต่สุดท้ายการดำเนินการจากรัฐบาล และความกดดันจากหลายฝ่าย ผ่านไป 12 วัน พ่อของดิอาซก็ถูกปล่อยตัวออกมาในที่สุด กลุ่มโจรที่ลักพาตัวพ่อแม่เขาคือ ELN กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติ เป็นกลุ่มติดอาวุธที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโคลอมเบีย มันเป็นบททดสอบที่โหดร้ายของดิอาซแม้จะเป็นนักเตะระดับแถวหน้า แต่ในประเทศเขามันก็ยังน่ากลัวกว่าที่หลายๆคนคิดไว้ อย่างไรก็ตามครับ เขายังเดินหน้าต่อไปและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สุดท้ายฤดูกาลนั้นเขาลงสนาม 51 นัด ยิงได้ถึง 13 ประตู รวมถึงในฤดูกาลที่ผ่านมา 2024-2025 เขาก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในระบบของชล็อตถึงขั้นต้องขยับมาเล่นเป็นกองหน้าตัวกลางในหลายๆนัดด้วยซ้ำเพื่ออุดรอยรั่วของทีมทั้งที่ไม่ค่อยถนัด และเขาก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกได้พร้อมกับยิงได้ 13 ประตูใน premier league หัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของเขาเป็นสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นที่รักของแฟนบอลได้ไม่ยากครับ หลายๆสื่อในโลกบอกว่าดิอาซรับค่าเหนื่อยแค่ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นกับลิเวอร์พูลยกเว้นสื่ออย่างลิเวอร์พูลแอคโคที่บอกว่าเขาได้รับ 140,000 ปอนด์แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไรครับกับสิ่งที่เขาทำกับทีมมาเสมอ เขาเป็นนักเตะที่มี DNA ของลิเวอร์พูลอยู่เต็มทุกอณูเขาก้าวเข้ามาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมที่ขาดไม่ได้เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นมุ่งมั่นเขาปลดปล่อยพลังงานเต็มที่ในทุกๆ ครั้งที่ได้ลงสนาม ไม่ว่าจะทำอะไรจะวิ่งจะไล่บอลจะเข้าปะทะจะจ่ายบอลจะเลี้ยงบอลหรือว่าทำประตู มันคือการแสดงออกอย่างเต็มที่จนกว่าทีมจะได้รับชัยชนะดีอาร์ตเป็นคนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายเสมอครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาก็ฝ่าฟันและผ่านมันไปได้ด้วยหัวใจอันเข้มแข็งยิ่งกว่าเหล็กจะอาการบาดเจ็บหรือการก่อการร้ายต่อครอบครัวของเขา เขาอาจจะสั่นสะเทือน แต่เมื่อผ่านไปเขาก็กลับมายืนหยัดด้วย passion เสมอ สิ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นได้ คือการทำงานหนักพัฒนาตัวเอง เป้าหมายไม่ใช่สิ่งอื่นใด แต่มันคือทีมคำว่าทีมอยู่ในหัวใจของดิอาซเสมอ ถ้าจะมองหานักเตะสักคนที่เล่นเป็นทีมเวิร์กได้อย่างเต็มตัว คนนั้นคือดิอาซเขาไม่เคยมีความเห็นแก่ตัวเลย ทีม เพื่อนร่วมทีม โค้ชและแฟนบอล นี่คือสิ่งที่เขายึดถือจำนวนเกม 148 นัด ยิงได้ 41 ประตู และ 23 แอสซิสต์สิ่งที่เขาทำมันเปลี่ยนเป็น 1 แชมป์ premier league 1 แชมป์ FA คัพ 2 แชมป์ลีกคัพ และ 1 รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นี่คือเกียรติประวัติที่หลุยส์ดิอาซทิ้งไว้ให้กับลิเวอร์พูลแม้ว่าวันนี้การเดินทางของดิอาซในสีเสื้อลิเวอร์พูลจะสิ้นสุดลง แต่ทุกๆ ความทรงจำทุกหยาดเหงื่อที่เขาทิ้งเอาไว้ให้ จะยังคงอยู่ในใจของแฟนบอลเหล่าเดอะค็อปเสมอ หลายคนหวังว่าดิอาซจะได้อยู่สร้างผลงานกับทีมมากกว่านี้ แต่มันไม่ใช่เรื่องของการทิ้งทีมหักหลัง หรือย้ายไปเพื่อเงิน เพราะเขาทุ่มเททุกหยดจริงๆ ค่าตัวที่ซื้อมา 45 ล้านยูโร 3 ปีครึ่ง คุ้มค่ามากๆแล้วจริงๆครับ นี่คือก้าวใหม่ของเขาเพื่อความมั่นคง เพื่อความท้าทายใหม่ๆ เพื่ออนาคตกับถ้วยรางวัลที่จะมีเพิ่มอีก แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่สำคัญกับลิเวอร์พูลมากๆ แต่ข้อเสนอที่สูงถึง 75 ล้านยูโรก็มากพอที่จะทำให้ทีมยอมปล่อย และเงินจากดิอาซนั้นจะแปรเปลี่ยนเป็นนักเตะคุณภาพที่จะเข้ามาเสริมอีกในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอน จากนี้ไปขอให้นายโชคดี ขอให้เส้นทางใหม่กับบาเยิร์นเต็มไปด้วยความสำเร็จและความราบรื่น ขอให้มีความสุขกับการได้โลดแล่นและสร้างตำนานในบุนเดสลีกา You will never walk alone ลูโชขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ